จะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาผ่านไปนะเห็น แต่จิตไม่ได้ตั้งมั่น จิตมันไม่เป็นธรรมชาติ ถอยออกมาหน่อยสิลองถอยออกมา เคลื่อนไม่ใช่ถอยตัวถอยจิตออกมา ลืมตาสิลืมตาได้ไหม รู้สึกไหมตรงเนี้ยจิตมันเบลอๆอยู่ นั่นแหละที่เราไปทำสมาธินั่นนะเป็นโมหะสมาธิ ทำแล้วจิตเราก็เคลิ้ม มัวมัวออกมาก็เบลอๆต่ออย่างเงี้ยไม่ดีนะ ทำสมาธิก็ทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัว นะรู้สึกไหมจิตตรงเนี้ยดีกว่าตะกี้เยอะเลย ตรงเนี้ยดีเห็นไหมมันเบิกบานมันอะไรได้ เมื่อกี้มันก็อยู่อย่างเงี้ย นะ ปีหนึ่งมันก็อยู่อย่างนั้นแหละ มันไปไหนไม่ได้ บางทีก็เหมือนเห็นสภาวะนะแต่มันเห็นด้วยจิตที่ไม่มีคุณภาพ นะปัญญาไม่เกิดหรอก เมื่อจิตเราต้องตั้งมั่นนะอย่าให้โมหะครอบ อย่าทำ ไม่ต้องทำอะไร เห็นร่างกายหายใจไหม ลองยิ้มสิ เห็นร่างกายยิ้มไหม เห็นด้วยใจเห็นด้วยความรู้สึกอะนะไม่ได้เห็นด้วยตา เนี่ยตรงเนี้ยดี ส่วนไอ้ที่เข้าไปติดนิ่งติดซึมอะไรนั้นไม่ได้เรื่องหรอกนะเสียเวลา งั้นอย่าให้จิตไปติดเฉย สงบแต่ไม่ติด เอออย่าเข้าไปข้างในนะอยู่อย่างนี้ไว้ แล้วเวลารวมสงบมันลงตรงนี้เลย ไม่ต้องมุดเข้าไปค้างอยู่ข้างในนะนั่นอย่างนั้นไม่ได้เรื่องอ่ะ โมหะเยอะ เบอร์แปด โอ้วันนี้ตรวจการบ้านยากมากเลย พวกติดสมาธิเป็นแถวเลย
เบอร์แปด ฟุ้งซ่าน หลงนาน รู้ตัวได้น้อย กิเลสแรงๆจึงจะเห็น แต่ก็มีความตั้งใจภาวนา ทุกวันสวดมนต์และเดินจงกรม ดูร่างกายเดิน บริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตาไปด้วย ไม่ค่อยเห็นสภาวะ ถ้าเห็นต้องจงใจดู หรือมีผัสสะแรงๆมากระทบ เพราะเป็นเพราะรูปแบบที่ใช้ฝึกทำสมาธิ หรือยังภาวนาไม่ถูกต้องตรงไหนคะ
ทำให้หลวงพ่อดูสิที่ทำอยู่ ลืมหลวงพ่อไปแล้วทำเหมือนเราปฏิบัติจริงๆนะ ตรงนี้ใช้ได้นะ เนี่ยพอเราสงบอยู่กับตรงนี้นะถ้าจิตมันเคลื่อนเราก็รู้มันเคลื่อนเราก็รู้ไป แต่ถ้าจิตเราไปอยู่ข้างนอกเงี้ยนะหรือจิตเราซื่อบื้ออยู่อย่างเงี้ย ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ จิตต้องตั้งมั่นถึงฐานจริงๆลองหายใจใหม่สิ ทำกรรมฐานสิทำไป เนี่ยอยู่ระดับเนี้ยนะ จำตรงนี้ได้ไหม นะ ถ้าอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูกนะ ทรงตัวรู้สึกไหม แล้วเราก็จะเห็นต่อไปแล้วเห็นนะร่างกายก็ถูกรู้สุขทุกข์ก็ถูกรู้ดีชั่วก็ถูกรู้จิตก็ถูกรู้ นะ นี่มันเดินปัญญาได้ เวลาจิตตั้งมั่นเบอร์แปดนะสามารถแยกขันธ์ได้แล้ว นะ แยกขันธ์เป็นแล้ว แต่ถ้าจิตเราผิดนะขันธ์มันก็ไม่แยกในขณะนั้น งั้นจิตเราต้องมีสมาธิที่ถูกต้อง ตรงนี้หลงนะ หลงเรารู้ หลงเรารู้นะดีนะถ้าหลงเรารู้ ดีกว่ากลัวหลงแล้วก็รักษาไว้